สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้แฟนโซนคอมเมนต์จะมาเก็บตกคอมเมนต์มุมมองต่างๆของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามนะที่เขาเนี่ยอุ่นเครื่องเอาชนะทีมสำรองของวอลเลย์บอลหญิงไทย 3-2 เซตนะฮะเป็นนัดอุ่นเครื่องก่อนที่จะเริ่มศึกอาเซียนกลางปีนะครับก็ต้องบอกว่าแมตช์นี้เนี่ยทีมของเราเนี่ยไม่มีพิมพิชยาไม่มีหัตถยาพรพันธ์ชัชชุออนและปิยนุชแป้นน้อยนะครับก็จริงๆเนี่ยเป็นแมตช์ที่อุ่นเครื่องเตรียมความพร้อมนะแอดมินก็เลยไปส่องคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามว่าเขาคิดเห็นอย่างไรบ้างนะครับก่อนจะไปฟังคอมเมนต์ของแฟนเวียดนามเนี่ยเรามาอัปเดตข่าวสาวไทยก่อนนะครับวันนี้เนี่ยสาวไทยเนี่ยเปลี่ยนรายชื่อ2คนนะฮะกันนิกากับทิชากรเนี่ยจะลุยอาเซียนกลางปีแทนคัทรีกับจรัสพรนะฮะซึ่งได้เปลี่ยนแปลงรายชื่อในวันนี้นะฮะแล้วก็โปรแกรมของสาวไทยนะครับก็จะแข่งในวันที่ 9 กันยาเวลา 18 นาฬิกานะครับหรือว่า 6 โมงเย็นเจอกับฟิลิปปินส์นะฮะก็ตามเชียร์ทางหน้าจอแล้วก็ใครที่อยู่โคราชก็ไปเชียร์ที่โคราชชาติชายฮอได้เลยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แฟนโซนคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็มารับชมคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามกันเลยจ้าโดยมุมมองคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเนี่ยเขาบอกว่า ได้ซ้อมกับทีมอันดับ 14 ของโลกก็ถือว่าฟินมากแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับนัดกระชับมิตรทั้งเวียดนามแล้วก็ไทยเล่นเพื่อความสนุกสนานแต่ในการแข่งขันจริงมันจะมีความแตกต่างกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับไม่น่าเชื่อเลยว่าทีมชุดที่ 3 และ 4 ของไทย ก็ทำให้ทีมชาติเวียดนามเหงื่อตกได้เช่นกัน คอมเมนต์ต่อมานะครับถือว่าเป็นความสุขของทั้งเวียดนามและไทยที่ได้ซ้อมร่วมกันถือว่าเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่ายมุมมองต่อมานะครับแค่นัดกระชับมิตรพวกเขาก็เลยไม่ได้ใส่กันอย่างเต็มที่ มุมมองต่อมานะครับผม นัดกระชับมิตรส่วนใหญ่เรามักจะชนะ แต่เมื่อทัวร์นาเมนต์เริ่มขึ้นเท่านั้นแหละเรามักจะเพลี่ยงพล้ำ คอมเมนต์ต่อมานะครับไทยน่าจะเป็นชุด 3 นะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มาเล่นกันเพื่อความสนุกสนาน คอมเมนต์ต่อมานะครับนัดกระชับมิตรพวกเรามักจะชนะแต่เมื่อแข่งขันจริงพวกเราก็แพ้ฮ่าฮ่า คอมเมนต์ต่อมานะครับสำหรับทีมไทยปล่อยพวกเขาไปเถอะ เวียดนามยังไม่สามารถเอาชนะพวกเขาได้ในตอนนี้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ แค่นัดกระชับมิตรช่างมันเถอะ คอมเมนต์ต่อมานะครับรู้สึกเซอร์ไพรส์มากที่สามารถเอาชนะทีมไทยได้ตื่นเต้นมาก แต่ทันทีที่รู้ว่าเป็นชุดที่2ของไทยความตื่นเต้นนั้นก็หายไปเลย คอมเมนต์ต่อมานะครับแม้ว่าจะเป็นชุดที่2ของทีมไทยแต่พวกเราชนะพวกเขาได้มาสร้างความมั่นใจก่อนลุยศึกอาเซียนกลางปีกันเถอะ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทีมไทยพยายามไม่ทำให้ตัวเองถูกกดดัน คอมเมนต์ต่อมานะครับ นัดกระชับมิตรชนะแต่แข่งขันจริงก็กลับพ่ายแพ้อย่าเพิ่งรีบดีใจไป คอมเมนต์ต่อมานะครับถ้าหากทีมไทยเอาจริงเวียดนามก็คงไม่ถึง15แต้ม คอมเมนต์ต่อมานะครับผม ต้องการแมตช์กระชับมิตรแบบนี้เพิ่มมากขึ้น คอมเมนต์ต่อมานะครับ จงเชื่อมั่นว่าสักวันเราจะชนะทีมชาติไทยได้ เหมือนกับฟุตบอล คอมเมนต์ต่อมานะครับ ให้กำลังใจสาวๆกันเถอะ แม้ว่าจะเป็นชุดที่ 2 ของไทย แต่พวกเขาทุ่มเทและมุ่งมั่นที่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ทีมชาติไทยยังไม่เปิดไพ่แต่เวียดนามเปิดหมดแล้ว ในนัดอย่างเป็นทางการพวกคุณก็จะรู้เอง คอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นกำลังใจให้สาวเวียดนามทุกคน ไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร ขอให้พวกคุณทำเต็มที่ และนี่นะครับก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามที่แอดมินเนี่ยนำมาแชร์มาให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนะฮะก็รอตามเชียร์ในศึกอาเซียนกรังด์ปรีซ์กันต่อนะครับว่าเวียดนามจะเป็นอย่างไรนะครับผม